สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับผม ของ Giorno นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนปลายแฮนด์นะครับ รถ Giorno นะครับผม นี่นะครับ ไขควงเดิม ขันไม่ออกนะครับผม ไขควงนะครับผม ต้องใช้ไขควงตอกนะครับ นี่ เบอร์นี้เลยนะครับผม ก็อุปกรณ์ง่ายๆครับผม ไขควงตอก แล้วก็หกเหลี่ยม คัตเตอร์หนึ่งอัน ค้อน นี่นะครับ ต้องเบอร์นี้นะครับ มันถึงจะใส่กันสนิทนะครับ เดี๋ยวตอกไปเดี๋ยว ตัวตรงนี้มันจะเสียหายนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตอกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ วิธีการตอก นี่ ออกเลยครับ ถ้าไขควงแบบธรรมดามันไม่ออกนะครับผม ปลายแฮนด์ตัวนี้นี่นะครับ เขาอัดน้ำยาล็อกเกลมาครับผม ง่ายๆ มันจะแน่นนิดนึง เดี๋ยวต้องแงะก่อนนะครับ นี่ออกแล้ว นี่ครับ มันจะมียางนะครับผม นี่ ปลอกแฮนด์เดี๋ยว ต้องหาอะไร ถ้าถ้าไม่ใช้ก็กรีดทิ้งเลยครับผม ตัวนี้นะครับผม ถอดแล้วจะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ จะใส่ปลอกแฮนด์ผมใช้สไลด์นะครับผม ชโลมนิดนึง ปลายนิ้วครับแค่นี้นะครับ นี่ ก็ถูถูเข้าไปนะครับ ให้ปลอกแฮนด์มันลื่นนิดนึง หรือว่าใครจะจับยัดใส่เลยก็ได้นะครับ แต่ผมถือมือเดียวเนาะ นี่นะครับ นี่ ก็ใส่เข้าไป นี่ครับ ดัน ดันเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ปึ๊บ นี่นะครับ จัดทรงเองนะครับ จะเอาเท่า เท่าไหนก็หาระยะดูนะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เอาโลโก้เดโทนานะครับ นี่ก็จะได้นี้ เดี๋ยวใส่ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่น Giorno นะครับผม ตัวเดิมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ไป นี่ นี่นะครับ โอเคครับ อันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมตอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ตอกออกแล้วครับ โอเคครับผม ตัวนี้มันจะมี นี่ครับ ปลอกแฮนด์มันจะมีสันตรงนี้นะครับ ก็ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นี้อีกนะครับ ก็ออกได้เลยนะครับ ดึงออกนะครับ นี่ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคัตเตอร์ แต่งตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้อีกครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ เอาไอ้ติ่งพวกนี้ครับ ออกนะครับผมที่มันเป็นนูนๆขึ้นเนี่ยครับ เวลาใส่ปลอกแฮนด์มันจะนูนครับ ผมเลยต้องเอาให้มันเรียบๆก่อน ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ แต่งแต่งเข้าไปครับ ตกแต่งมันครับ ให้มันเรียบเสมอกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็ทำไปทั้งหมดนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบมีที่แบบทำให้มันรวดเร็วเนาะ หรือว่าใช้อะไรขัดก็ได้ครับผม แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ผมได้คัตเตอร์กรีดปาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มันเรียบนะครับ หรือว่าใครอยากให้มันสวยหน่อยก็กระดาษทรายเบอร์นี่เข้าเข้า ถูอีกทีเข้าขัดอีกทีนะครับผม ให้มันเรียบเนาะ แต่ผมจะใช้ สไลด์นะครับ ชโลมนิดนึง นี่นะครับ ให้มันเข้าง่ายนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้น่าจะไม่นิดนะครับ แต่เน้นๆหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็หา หามุมหาอะไรก็ใส่นะครับ ประมาณนี้ ก็ จะเข้ายากนิดนึง นี่ครับ มันก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ ค่อยดันไว้นะครับ อือหือ แน่นเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่รถผม มัน ไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ขออภัยด้วย เข้ายากนิดนึง <coughs> ถ้าใครมีลมนะครับ เป่าได้ แต่ผมค่อยๆขยับ ทีละนิด นี่เกือบเข้าละ นี่นะครับ นี่ ก็หาระยะดูครับ ประมาณนี้ครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ ปลายแฮนด์นะครับ นี่แหละครับ ก็จะไม่ติดนะครับ นี่โอเค ตามนี้ ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่จะไม่ติดอะไรเลยนะครับผมจะ ประมาณนี้ครับ ปลายแฮนด์เป็นของคามูอินะครับผมตัวนี้ที่ผมใช้ มันจะตรงรุ่นของมันนะครับกับคลิกร้อยหกสิบได้นะครับผม อีกข้างหนึ่งนี่นะครับข้างคันเร่งนี่สำคัญนะครับอย่าให้มันติดเกินไปนะครับ เดี๋ยวคันเร่งจะค้างนะครับตัวนี้อีกนะครับ ระยะมันต้องได้ครับผม นี่โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ลื่นๆเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมพอได้ไหมครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม